บ่มีแป้งเด้อ ขอเลขเด้อ ขอเลขเด้อ
เมื่อฉันติดแกม
ดาลิฉันซื้อน้ำมาให้เธอ
หืม แก้วละเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบ
อืมสิมีคนเห็นบ่ล่ะ
ไม่มีหรอก
เอ้ามีสตาร์บัคไหม
ไม่มี มีแต่โบราณนี่แหละยี่สิบบาท
อืม กินเป็นบ่เนาะบัดนี้เออเดี๋ยวขอลองกินแป๊บนึงโอ๊ยบาดคอ
เออ
โอ๊ยแม่นหยังเดี๋ยวนี้นะอันนี้ก็เลี้ยวเบิ่งอยู่โอ๊ยเออ
บาดคอพะนะ
เออเออกินก็กินทั้งนั้นน่ะ อืม
อืมดูมันดูมัน
อืม
บาดคอพะนะเข้ามาได้ยังไงบาดคอ
ย่านคนเห็นเนาะเออย่านข่อยบ่ค่อยกินจักเทื่อแก้วละเศร้าบาทว่า
อืม แหม โบราณฉ่ำ
เออ
เมื่อฉันเข้าห้องน้ำที่ทำงาน
นาฬิกา
มันยัง
มารีวิวอันนี้ให้แน่เนี่ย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 
หยังล่ะนี่
เขาเอิ้นหยังอ่ะ
ทั้งบ่เฮ็ดจังไดล่ะเปิดจังไดล่ะ
เออ เปิดเด้อ มีน้ำร้อนน้ำเย็นเด้อ
บ่หมุนจังไดล่ะ
อ๋อยกคืน
โยกจังสิบ่
เออยกคืน
อ๋อ
<laughs> เอ้ยกะโหลเนาะ
บาทบ่เคยมี
<laughs> โหลเนาะ
บาทบ่เคยมี
เออกะโหลเนาะเออ
น้ำฮ้อน
กินกาแฟได้นะคะโอนตินได้ เออ
บ่อันนี้น้ำหยังน้ำเย็นบ่
เออ น้ำเย็น เออเออ
อือทือ
ได้บ่ซิมเบิงจางบ่ล่ะ หวานบ่
แซ่บเด้อล่ะเนาะ
<laughs> เออ
ของใหม่ที่ร้านเราใช่ไหม
ใช่ที่ร้านเรา
อืมก็สิใส่เป็นเนาะ
เออ ดาลีเอ้า
เมื่อฉันติดแกม
ข้าวโพดมาฝาก
ข้าวโพดมาแต่ไสอะ
อื้อข้าวโพดปลูกเองนี่ล่ะ
มีป๊อปคอร์นบ่
โอ้ยบ่มีดอก หือมีแต่ข้าวโพดปลูกเองนี่ล่ะ
มีคนเห็นข่อยบ่ล่ะข่อยสิกินได้บ่นี่
กินแซ่บ
เด้
อืมแซ่บ
เอาลองเบิ่งก็ได้คะซั้นมีป๊อปคอร์นบ่
บ่
อืมโธ่มื้อนี้ป๊าดจะไปไสน้อโธ่ๆๆๆๆแม่นหยังนี่นักธุรกรรมหรือธุรกิจเกาะอ่ะหมุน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 แหน่หมุนจักหน่อยแหน่ บู๊ <laughs> บู๊ยดากแหมเออ เอาติล่ะหวานแซ่บหวานแซ่บอืม หวานพะนะ